เวลาอัดตอนง่วงแล้วมันจะมีคอนเทนต์ไหลไหลมาเทมาเลยเพราะจะพูดแบบไม่ไม่มีสติ
ไม่เป็นไร เออเก็ตอะเนาะ
กลับมาแล้ว
การกลับมาครั้งนี้ของเรา มีแอลผู้ควบคุมปลาทอง ชิแพ้นางโง่ เลขสี่ ตัวมัมตัวแม่ของเราเอง แล้ว พลอยและคูณโง่
และทิ้ง
<laughs>
มึงอัดคอนเทนต์จริงไหมเนี่ย
ใช่กูอัดอยู่
อ๋อ
Babe เออเออ can we just
ฮะ
เนี่ย
talk talk can we just talk talk
จะคุยอะไรกันนะเนี่ยเออ
Auto-tune แบบไม่ใช้เครื่อง auto-tune ฮะ เสียงอิงฮะ
เออ
เสียงมีลูกคอโดยที่ไม่ต้องใช้ auto-tune
มึงคิดว่ามึงเป็น มึงคิดว่ามึงจับลัทธิตัวเองขึ้นมาแล้วมึงจะเฟี้ยวมากกว่ากูเหรอ
ยังไม่พูดเลยเลย อ้าว
ลัทธิละคุณกับลัทธิปลาทอง
ปลาทอง มึงจะโดดน้ำไปสู้กับกู
กู กู กูเป็น ultra ultimate ปลาทองที่แบบว่า เก่งกว่ามึงอะบินไปต่อยมึงอะ
ระหว่างปลาทองบินได้กับปลาทองปิ้งย่าง
กูเป็นผู้ถูกเลือก กูเป็นผู้ถูกเลือกจากพระเจ้าที่มอบพลังลัทธิและทูนให้ข้า
เป็นไปไม่ได้เรื่องคุณขยะ
เป็นไปได้พระเจ้าเลือกข้า
มึงอะคุยขยะหาเศษอาหาร
เออจะบอก
อะไรจะบอกวะทุกคน High away high away high away for me
แต่ถ้าสิบ ทีมฉันขอร้อง
มึงเอาแบบซามากับยาสูดิ
<laughs> ไม่เอา กูกูอยากเป็นกูอยากกูอยากเป็น กูอยากเป็นเป็น เป็นเป็นหอยวะ
เออ เออเพราะฉะนั้นเราเป็นแฟนเรา เราจะเลี้ยงเธอทุกอย่าง
เออมานั่งตักกูมา
เออได้เลยค่ะ
แอลแม่งล่อเพื่อนทุกคนเลยให้เลยเสร็จล่อทุกคนเลย
มัน มันเป็นสิ่งที่กูชอบทำไง
เออนี่ไงมึงได้ทำเต็มที่เลยมามานั่งตักกูมา
เอาได้เลยค่ะ
เอ อ เออ เออเออไม้ชูก้ามามีหมดใจเลยที่ฟ้าให้แม่รักจริงไม่ได้หรอกจะขอให้แม่ช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่มีใช้แม่โอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหม
เอ๊ะ
เฮ้ย everybody รีโมทแกกูเอ้ยรีโมทแอร์กูหายวะ
เอ้า
เอ่อไอ้ที่จริงว่า
เออ เอออิงอิงเอางี้เอางี้มึงใช้วิธีนี้ดิมึงตะโกนหามันสักสองสามครั้ง
รีโมทแอร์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 อยู่ไหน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 
ไม่เอ็กโคเองเลยนี่หว่า
ถ้าเกิดมันตะโกนตอบวิ่งคนแรกนะอิง
รีโมทแอร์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 อยู่ไหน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 
นี่นะ
อ๋ออยู่เจอแล้ว
เห็นไหมกูบอกแล้วสูตรนี้ใช้ได้ผล รีโมทแอร์แอร์